สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการสอนวิธีการเพิ่มบล็อกแบบอิสระในโปรแกรม Moodle บล็อกอิสระเนี่ยก็คือบล็อกที่ผู้เรียนนะครับ ต้องเพิ่มข้อมูลลงไปเอง อาจจะเป็นการเพิ่มเมนูรายวิชาข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆ หรือคำชี้แจงต่างๆ ให้แก่นักเรียนครับผม ซึ่งมีวิธีการดังนี้ครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์ Google Chrome นะครับก็พิมพ์ หนึ่ง สอง เจ็ด จุด ศูนย์ จุด ศูนย์ จุด หนึ่ง ทำการกด Enter ครับ ทำการเข้าสู่ระบบครับโดยการล็อกอินชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านของเราครับ เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าโปรแกรมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ให้เราเปิดทำการ ให้เรานะครับทำการเปิดโหมด Edit Mode นะครับผม แล้วก็มาที่แผงควบคุมครับ จากนั้นกดตรงคำว่าเพิ่มบล็อกครับ ก็จะมีบล็อกให้เราเลือกอยู่หลากหลายนะครับ ผมจะเลือกเป็น เอช ที เอ็ม แอล ครับ นี่นะครับบล็อกที่เราเพิ่มมาเมื่อกี้นะครับ จากนั้นมาที่ฟันเฟืองครับผม ทำการแก้ไขบล็อกครับนะครับ จากนั้นนะครับทำการตั้งหัวข้อของบล็อกที่เราเพิ่มนะครับผม อันนี้ผมจะตั้งเป็นคำชี้แจงให้แก่นักเรียนนะครับผมจากนั้นก็พิมพ์เนื้อหาที่เราต้องการจะเพิ่มลงไปเลยครับ จากนั้นก็ทำการปรับแต่งให้มันสวยงามนะครับผม ครับเมื่อเราพิมพ์ข้อความที่เราต้องการที่จะเพิ่มเนี่ยเสร็จนะครับ ให้เรามาที่บันทึกการเปลี่ยนแปลงได้เลยครับ เรามาดูครับ อ่านี่นะครับ ข้อความที่เราเพิ่มเมื่อกี้ก็จะขึ้นมาบนบล็อกคำชี้แจงก่อนเรียนครับผม ครับสำหรับวิธีการเพิ่มบล็อกอิสระนะครับ ก็มีวิธีการทำประมาณนี้ ก็หวังว่าทุกคนนะครับจะสามารถทำตามแล้วก็ทำได้นะครับผม ขอบคุณครับ
Omito for the beat.